สวัสดีค่ะ ช่องยายแก้วพาม่วน มื้อนี้กะ มาถ่ายดอกทานตะวัน กำลังบานสะพรั่ง นี่ค่ะ สะอ่อนความงามของมัน ยายแก้วก็เป็นคนมักดอกไม้ จังว่าได้เม็ดมาแล้วสิปลูกหลายๆ ตอนนี้ได้ส่ำนี้ เดี๋ยวได้เม็ดมันหลายๆ แล้วก็จะปลูก ไว้ชม ไว้ชมความงามของ ดอกทานตะวัน มากหลายชอบหลาย เจ้าของเป็นผู้ชอบ เจ้าของเป็นผู้ชื่นชม แต่ว่าดอกอื่นก็งามอยู่ดอกว่า คุณนายตื่นสายก็มี พุดซ้อน แล้วก็ดอกมะลิซ้อน ดอกมะลิ งามคือกัน ขอไป ผู้ใดเนาะผัดกะเพราเนาะบัดนี้เนาะ กลิ่นมาเฮาดังเลย ยายแก้วก็เลยไอเลย แสบคอขึ้นมา อย่าส่งกลิ่นมาเลย ใครทำเนาะ ผัดกะเพราหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อื้อหือ แมลงก็มาตอม <coughs> โอ้ยพุทโธ ไอก็แล้ว ไอเพราะว่า <coughs> กลิ่นแฮมมอเนาะ ผู้บ่าวซ้ำน้อยเพิ่นเอ็ดผัดกะเพราอยู่หลังบ้าน อันนี้อยู่หน้าบ้านยายแก้วเด้อนี่ สะอ่อนความงามมัน ถ้าบ่ ถ้าบ่ถ่ายเอาก็สิ สิเสีย <coughs> ที่เสียโอกาสเพราะว่าเจ้าของมัก <laughs> เจ้าของมัก เจ้าของมัก ข้างนี้หันไปข้างนี้จะมีดอกคูณ เด้อเบิ่งทางนี้เด้อพี่น้อง เบิ่งทางหลัง เบิ่งทางหลังจะมีดอกคูณ ดอกคูณ เหลืองสะพรั่ง ความงามดอกคูณนะคะ เนี่ย ถ้าได้หลายๆต้นก็จะงามกว่านี้อยู่ ดอกคูณมันงาม <coughs> เบิ่งยามใดก็งามยามนั้น ดอกคูณนี่